ถ้าคุณเป็นคนดื่มเหล้า ตับก็คงต้องต่อสู้กับสารพิษต่างๆที่คุณดื่ม
ยกแล้วยกเหล้า ยกแล้วยกเบียร์ ยกแล้วยกเบียร์
เข้าพรรษานี้ก็เหมือนได้พักยกนาน3 เดือน เพราะตับเป็นอวัยวะในร่างกายที่สามารถฟื้นฟูและซ่อมแซมเซลล์ได้ด้วยตัวเองให้ดีขึ้น ตับดีขึ้นตับดีขึ้น เชื่อเลยครับถ้าพักจริง เข้าพรรษานี้พักตับพักยก